ผมอยากไปเล่นแม่งมาก
ที่ออกตรงนี้มันต้องมีอีกเว้ยกำลังเข้ามา
มีอยู่แล้ว
มึงเชื่อกูมีอีกมีอีกมีรอ
จะเข้าหรือไม่เข้าอันเนี้ยอยู่ที่เขา
แต่มึงเชื่อกูมี
ว่าไงอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่กระดาษเหลืองหมดเลย
นี่คือเอาไงเล่นเลยใช่ไหม
เล่นเลยเจอป่ะมีป่ะเจออยู่ไหนป่ะ
เมื่อกี้ในนั่นบอกว่าอยู่แลนแดงของคนอ่ะเจออยู่แลนแดง
เขาใช่
แลนแดงสองคนเหรอ
ใช่ใช่
เฮียมีคนบอกว่าแลนแดงสองคนไปดูไหม
ไปเก็บแลนแดงก่อนเก็บแลนแดงก่อนแล้วกลับมาตรงนี้เชื่อกูทันทำอะไรให้ไวด้วยเก็บปุ๊บเคลียร์ปุ๊บรีบมาเลย รีบไป จับแยกให้หมด เขาที่เอาท็อกกระจกซ้ายหน่อยดิ ตรงไหนของแลนแดง
ไม่รู้ว่าแต่ยังมองบอกว่าเห็นแลนแดงเบิกแล้วไปแล้วปะวะไอ้เหี้ย เบิกแล้วชัวร์
ข้างบนปะ
โทรถามก่อนโทรหาไอ้มงก่อน แต่ผมว่าพวกเขายังไงต้องเบิกเฮียล่าสุดใครบอกอะอยู่ไหนอะ
ไม่ไม่ไม่รู้อ่านใน dark chat ดิ
อ่านใน dark chat เหรอแล้วช่างมันต้องไปคุมกระดาษเหลืองเถอะ คุมกระดาษเหลือง
กับที่กับที่กับที่
ผมว่าคุมกระดาษเหลืองได้เยอะเพราะเขาต้องไปเบิกรถที่อื่นพี่ แล้วก็ถ้าสมมติผมบอกตรงถ้าสมมติดูเขาอะถ้าสมมติเขาออกสอนอเอาแม่งเลยก็น่าสนใจนะ ขวามีอีกมีอีกเหมือนจะมีอีก
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วพี่ไง
ล็อกรถแล้ว
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
หลบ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 
เล่นเลยแอนิเมชันเลย
หลบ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 เลย
ล้ม
โจ ไอ้หนุ่ม
เล่นเล่นเล่น
เอา
เล่นเล่น
ตกนู่นอีก
ล้มไปดูแล้วล้มกลับไปดูแล้ว
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่ อืมถีบถีบ ถีบ
เอาให้มันกิ้ง
กูเล่นให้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 
อ้าวอยู่ข้างบนมันขึ้นมาไม่ได้ละขึ้นมาจบ
แค่นั้นแหละเล่นไม้ตี
คนเดียวคนเดียว
ตีตีตีคนเดียวคนเดียว
คนเดียว
ไอ้ Bun Reuang แทงแทงเลยแทงเอา
ชม เออเกียร์เลยตี
โธ่จะแค่ เชื่อเลย อีกทีเดียว
ทีเดียว เออตี
ยิง เฮียเกตีเลย ตีเลยเฮียเกให้เฮียเกเล่นเลยจบเออ
แค่นั้นแหละจบมันยากตรงไหนเนี่ย
เฮียเกเล่นเลย
ลงลงเลยลงเลยเกียร์
ผมเองผมเองผมเก็บต่อให้
เร็วเร็วเร็วแยกแยกแยกก่อนตำรวจมาแยกก่อนแยกก่อนแยก
ปล่อยปล่อยผมเก็บเองไปเลย
ตำรวจมาให้เขาทำงานก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
แท็กไปเก็บชมมาแท็กมันไปเก็บ
เอามาแล้วผมเก็บแล้วผมเก็บแล้วมาได้ผมได้มาแล้วไปไปไป
เดี๋ยว ถ้ามีคนรอ
ผมเก็บตรงนี้ได้เลยนะเฮียลงเฮียลงดิผมเก็บ ลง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 
ไม่ใช่
ป่ะ
นี่นะผมได้แท็กมาสองอันให้เก็บไว้ที่ใครอะ
เก็บใส่รถ
เก็บใส่รถไว้ก่อนเจ๊
รถโจ๊ก
เก็บยังเก็บยัง
โอเคโอเค
เก็บใส่รถเก็บใส่รถไว้ก่อนแล้วค่อยรวมทีเดียวเก็บก่อน นี่ครับเออแป๊บนึง ดูให้หน่อยนะของพี่มารักแค่แบบ
ไม่มีอะไรแล้วนี่คุณตำรวจ
ไม่ไม่บังบังบังจบยังอ่ะมีคนมา
เฮ้ย
ใครมา
เฮ้ย
เร่งรออยู่ไม่น่าใช่เว้ยว่าไม่น่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยใครดักแชทมาดู
ผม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  เคยจะบอกว่าสมมติถ้าใครมีแท็กมาน่ะเก็บใส่รถก่อนเลยไม่ต้องรวมไม่ต้องรอรวมเก็บใส่รถก่อน
เฮ้ยไปเติมน้ำมันก่อนนะนะเดี๋ยวมานะ
ไปปั๊มไปปั๊มซ้ายหน่อยใกล้ๆยกมาไปด้วย
เฮ้ยไม่ต้องเติมใช้ถังไปก่อนจะบอกใช้ถังไปก่อนเลย
โทรเรียกโทรเรียกดิโทรเรียกมาเลย
โทรเรียกดิ
เดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทรให้เดี๋ยว
โทรโทรโทรใช้ถังไปก่อนมึงเชื่อพี่
สลบจะโดนจับอีกรอบแล้ว
จังหวะเดียวจังหวะเดียวต้องเล่น
พี่ต้องหาโจ๊กไอ้บุญเรืองทองใคร
ไอ้หลอจะคุกยัง
ไอ้บุญเรืองทองใคร
เขาวางสาย
ตำรวจเฝ้าตำรวจเฝ้าแล้ว ไงผ่านลงไปมีตำรวจเฝ้าแล้ว
เฝ้าที่ไหน
เฝ้าหน้าสอนอเลยเฝ้าคนเด้งออกคุกเลย
หรอ กลับมาใช้ถังนั้นเติมก่อนเลย
ที่น้ำมีแท็กอะไรบ้างวะ
อะไรนะ
ไม่รู้อ่ะใคร
เออรีบไปรีบไปรีบมาไป
ไม่ทำไมเสียงพี่โทนี่
รีบมารีบมารีบไปรีบมา
แท็กเงินอันเดียว
เก็บใส่รถเลยไอ้ไอ้
บาง
รีบมา
เก็บใส่รถเก็บใส่รถเลยเก็บใส่รถ
ไปนะ
ไขว้กูไขว้กูมาไว้ไขว้กูวะกูมีปืน
เก็บไว้เองไม่เป็นไร
เออเออเออมึงเก็บไว้กับมึงเออเออได้ได้ตามนั้นตามนั้นจัดไปเพื่อน
เราเล่นแท็กน้ำเงินอยู่แล้วเอ้ยเล่นแท็กเทาอยู่แล้วตีเรีย
ใช่ใช่เราเล่นแท็ก
เรียส
แท็กแท็กทองเสียช่างแม่งแต่ขอแท็กแท็กทองเสียพอ
ทองคือกำไรพอแค่นั้น
เออแท็กทองแค่กำไร
โดนเอาไปก็เอาคืนได้ช่างมันเถอะไฟอีกหลายไฟเลย
เฮ้ยมีคนเข้ามาแป๊บนึงมีคนเข้ามาแป๊บนึง
กลางอ่ะตรงกลางอ่ะไปที่ใครอ่ะ
กูถือปืนไปตลอด
เกี้ยงเกี้ยงเกี้ยง เอาเลยเอาเลย
ไอเปยใครเปยคะ
เอารถไงอะ
รถก็ไม่เข้า
ดีนะเราไม่เข้ามาเป็นฝรั่งโดนเช็ค
ถ้าเป็นฝรั่งนี่เราโดนดูทรงละ
หายไปไหนหมดแล้วอ่ะ อ๋อ
นี่ไปไหนหมดอ่ะ
เขาน่าจะต้องรีประเทศอีกรอบแน่ๆเลยอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลพวกเราฮัลโหล
อะไรน้อง
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวรอก่อน
ออกจากคุกมา
เฮียครับเฮียครับ เฮีย ให้เอารถพวกเราอ่ะคนที่มีรถอ่ะไปจอดปิด
เปมคันนี้เปม
ไปจอดปิดที่เบิกรถไว้หน่อยดิให้เหลือช่องเดียวให้คนอื่นให้คนธรรมดาเบิกไป เออไปปิดช่องไว้
ฟังฟังผมเจออยู่อีกฝั่งของสะพานเนี่ยสะพานเนี่ยสะพานสูงเนี่ยอีกฝั่งนึง
ไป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 
เอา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 
อีกฝั่งนึง
ไปดิไปดิไปดิ
ไป
เอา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 
เฮ้ยรถกูว่าไอ้เหี้ยรถกูว่า
น้ำน้ำน้ำไปไปไป
ไปมึงไปเลย
นี่นี่สายสาย
มันขึ้นทางไหนเหรอวะสะพานเนี้ย
โถยแค่คุณพ่อ
อยู่บนสะพานเหรอ ต้องไฟนะสู้สุดตัวเลยนะโทนี่ พี่ช่วยมองอยู่ ไหนวะ
เมื่อกี้มีคนเกิดอ่ะไปไหนแล้ววะ
อยู่ในตึกปูนปะ แอบตึกปูนปะ
เขาวิ่งหนีนะตอนจะออกประเทศอ่ะวิ่งหนีไปไหนไม่รู้อ่ะ
จริงๆดักฝั่งนี้แม่งเลยก็ได้เนี่ยบอกให้
อยู่ด้านหลังวะโทนี่
เช็คตึกแดงปะเช็คตึกแดง
เช็คตึกปูนปะ
เช็คเช็คเช็คให้หมดเลยก็ได้นะ
ไม่แต่มันก็ไม่อยากให้เช็คหมดถ้าเจอแล้วโทร
เช็คหมดไม่ได้เช็คหมดไม่ได้
เดี๋ยวมันจะเสียผมว่าตรงนี้มันเป็นดงเป็นดงที่เราควรได้เว้ย
กลับไปดิไปเล่นดิ
อย่าละได้
ไม่เดี๋ยวจอดรถตรงนี้ไว้ตรงนี้แม่งเลยสมมติเจอฝั่งนู้นเดี๋ยวถอย
พี่ว่าผมยังไม่ออก
ไม่ถ้าสมมติเฮียบินอะเฮียบินเฮียบินไหนวะ ผมว่า
ขับไปแล้วขับไปแล้ว
ไม่ผมว่าตึกแดงถ้าสมมติเจอยังไงก็ต้องตึกแดงไอ้เหี้ยทุกคนที่แอบอะ ให้ไปหาคนเดียวพอหาคันเดียวพอหาเจอแล้วโทร
ทวิตเตอร์หน่อยดิว่าตำรวจอะเอามาปล่อยคนด้วยคนเขายังไม่ได้ออกอะ
ฮัลโหลเฮีย
เนี่ยกูเจอเขาอยู่ใต้สะพานเว้ย
ใต้สะพานไม่เฮียลองเช็คตึกแดงดูลองขับหาแล้วสมมติถ้าเจออะไม่ต้องลงนะเรียกว่าผม โอเคครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ครับ
ติดสายที่ไว้ก่อน
เฮ้ยคันนี้คันนี้ก่อน
ไม่ใช่ เล็งให้อยู่
เฮ้ยเหมือนวิ่งนะ
อุ้ย
เฮียมองไกลๆสี่คนเหมือนเลยสัตว์
เฮ้ยรถสีฟ้าของใครวะอ๋อพวกเราใช่
ของเราของเราของเรา
แล้วแบ็คจะโดนไว้อยู่หน้าคุกคนเดียว
ตอนก่อนเขาออกตอนผมติดคุกเขาอยู่แถวนี้เยอะมากเลยนะเว้ยเยอะจริงอ่ะเยอะ
เยอะมาก
ดูเช็คตึกแดงเช็คตึกปูนดูได้นะเว้ยพี่เยอะจริง
เช็คตึกแดง
ใช่ไหม
เช็คตึกแดงต้องเช็คต้องเช็ค
โอเค
ต้องเช็ค
ขวามีเข้ามาคนนึงเห็นไหมไกลๆอ่ะหน้าคุกอ่ะ
เล็งให้อยู่กูเล็งให้อยู่ เล็งให้อยู่กูเล็งอยู่กูเล็งอยู่อย่าบัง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 
ตำรวจมาเฉิน
เออรู้แล้วมันเดินกูยิง
ออกมาออกไปข้างนอกไงวะเนี่ย
ห่วงมาก
ได้ขับได้ขับอยู่อ๋อ
รถเท่อะยืมขับได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออคันนี้ยืมขับได้เปล่า
เลิกควักปืนก่อนนะข้างหน้ายืนจี้อยู่เลยนะ
ยังไม่รู้เลยว่าใครก็เราดูก่อนเฮ้ยตำรวจเริ่มเยอะอุ่นใจว่ะ
สวัสดีครับโทนี่
วอเจ็ดวอเจ็ดพูดแค่นี้ว่าวอเจ็ด
ตำรวจออกก่อนไหม
ไม่ไม่จะเห็นควักอาวุธไม่ได้ไม่ได้ตำรวจต้องยืนมองก่อน
ไม่ไม่มึงบอกแล้วพวกหน้าคุกเลยให้แทงเลยตำรวจอยู่เนี่ย
เรามีพวกเรา
เขาบอกว่าถ้าเราถ้าสมมติเราควักอาวุธอะ
มีคนสลบคนตำรวจมาหยิบหน่อยได้ไหมครับมีคนสลบผมอุ้มให้ไม่ได้เนี่ยครับตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้นี่ วัยรุ่นให้ตำรวจมาช่วยเลยเด้อตำรวจครับอุ้มอุ้มไปหน่อยครับเนี่ยเขาสลบแต่ผมอุ้มไม่ได้นะตำรวจต้องต้องจัดการ
ไอ้เหี้ยนั่นนานจังอ่ะ
เนี่ยคนนี้ผมอุ้มไม่ได้อะ
นานนี้เหี้ย
ช่วยช่วยหน่อยครับ ครับ
เขาทำอะไรตำรวจดูไว้ก่อน
ไม่เขาบอกพวกเราหน้าสอนอแทงแม่งเลย
เยอะเหรอ
ถ้าตำรวจอยู่นี่เยอะก็อยู่นู้นไปเลยจบๆ เขาบอกว่าเขาไม่ไปเพราะเราถืออาวุธอะคันไหนถืออาวุธอีกปะมีใครถืออาวุธพวกเรา
ไม่มีไม่มีใครถือไม่มี
ไม่มี
ไหนอะครับใครถืออาวุธอะ
ว่าไงนะพี่
ใครถืออาวุธอะ
ใครถืออาวุธอ๋อมาบอกตอนนี้นะพี่นะ
อ้าวก็ไม่มีแล้วนี่
นั่นนั่นนั่นข้างหลัง
ชิโร่ไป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 บัวหลัง ตะปูน ตะปูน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  ตะปูน
อันนี้ไงกำลังไปนี่ไง
ดักบนสะพานนะข้างหลังปีนออกได้ปะปีนได้ไหมพี่อยากรู้
อันนี้นะ
เออปีนได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ปีนได้
ปีนลงสะพานได้ไหม
ปีนลงสะพานไม่ได้
ปีนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้โอเคงั้นเข้าไป
ไม่ได้
งั้นเข้าไป
ลงสะพานไม่ได้นอกจากเจ็บตัวแล้วลงมาทีเดียว
เอาให้หมดหาให้เคลียร์พี่ว่าเจอ
ไม่ลงรถนะบอกพวกเราด้วย
ไม่ลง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 ไม่ต้องรีบรีบคู่เราไม่ต้องรีบเลย
พยายามมองบนตรงบนตึกด้วยเฮียเพราะว่าเขาก็โดดตรงนี้ได้วะ
ยิงได้ถ้าขึ้นเนี่ยพี่ยิงให้คือถอยไป
เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วชั้นสองเห็นป่ะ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 กระโดดอยู่เห็นป่ะ
คนนี้
ตึกแรกตึกแรกตึกแรกชั้นสองนู่นนู่นเห็นป่ะเห็นป่ะกระโดดอยู่สามคนสามคนสามคน
โว้ยเอ้ยไม่ถึง คนนี้ขึ้นเอาฝั่งเราขึ้นเรา ขึ้นขึ้นขึ้นล็อกรถด้วยนะเว้ย
ไปขึ้นไปขึ้นไปดักล่างด้วยต้องมีดักล่างด้วยพี่
เดี๋ยวลุงล็อกรถนะเกียร์
คาเราลงช้าสุดนี่
ไม่ผมไม่ลงยิงอย่างเดียว
เออเออยิงเงี้ย
ไม่ไม่ ไม่ต้องลงก็ได้จังหวะหลัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มีคนโดนล็อก
ไอ้มีคนโดนล็อกด้วย
ล็อกล็อกล็อก
เล่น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  ลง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 เล่นเล่นเล่น
สวยตีไปมืดตีไปพี่รอยิงให้
ตัวหลังตัวหลังตัวหลัง
ตึกปูนตึกปูนตึกปูน ท่านี้
ตัวนี้ดิตัวนี้
เฮ้ยอะไรทำไรหนุ่มบนรถทำอะไรไม่ได้นะ
ไปตีไปตีตี
ปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยเกียร์ปล่อยเกียร์เล่นปล่อยเกียร์เล่นเออ
เฮ้ยตัวหลังล้มตัวหลังนั่นตัวหลังนั่นตัวหลังล้มไม่ต้องรีบ ปั๊มไปปั๊มไปหวดมันเพื่อนหวดมันเพื่อน หวดมันเพื่อนหวดอีกทีหวดมาอีกทีเออ
ถอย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 มึงขึ้นรถไปดิ
เฮ้ยหลบหลบไปทีคนหลบหลบ
ขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น
หลบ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 
เกียร์เล่น
ต้องแย่งหลบล้มแล้วล้มอีกรอบแล้วหลบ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 เก็บเก็บ dog tag เก็บ dog tag ให้หมดเก็บ dog tag ให้หมดเก็บ dog tag ให้หมด
เก็บอาวุธก่อนเก็บอาวุธ
เก็บอาวุธเก็บอาวุธ
ปล้นแล้วเก็บอาวุธปล้นแล้วเก็บอาวุธ
เก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธ
ตำรวจร่วงตำรวจร่วง
เก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธ
ไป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 ต่อหาต่อเฮียตอนนี้คนน้อยเอาหาต่อดิ
ไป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 ต่อต่อ
หาต่อหาต่อจะหาต่อไปดู
ไวไวไว
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไอ้
ขึ้นมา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 หมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วนะ
ไป ไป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 
ออกเลย ถอยเลย
ไปเลยไปเลยให้ตำรวจทำงานไปเลย
เฮ้ยพยายามไอ้คนมีรถพยายามไม่ต้องล็อกเว้ยแล้วพยายามไม่ต้องลง
ไม่ต้องรอตนี้ไปก่อนไม่ต้องรอไปดักไปดักจุดจุดที่เราดักตอนแรก
โอ้ยช่วยช่วย
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
แพทติ
ดักจุดแรกที่เราดักจุดแรกดักจุดแรก พี่ว่าเจออีก เอ่อเอ่อใช้วิธีการแบบนี้นะถ้าเวลายิงยิงปุ๊บอะยิงพร้อมกันไปก่อนถึงเวลาถ้าถ้ามันล้มแล้วอะหลังจากที่ไม่ยิงแล้วนะพี่เองยิงนะ
เอ่อพี่ยิงดีกว่า
โอเคพี่ยิงนะโอเค
ไม่กระสุนผมเหลือน้อยนะต้อง save
เออโอเคงั้นงั้นงั้นก็ save save หน่อย
แล้วทางขวานี้ใครอ๋อนะครับ
ผมมีแท็กทองใครเอาไปถือไหม
เอ่อ
ใครมีปืนมีปืนใครถือบ้างแล้วตอนนี้มีปืนนะครับต้องปืนถือหมดเลย
พี่ไม่ได้ถือพี่ไม่
ผมถือหนึ่ง
แต่ปัญหาคือพี่โดนโฟกัสบ่อยดิ
ไม่เป็นไรงั้นปีเตอร์ถือไปเลยเสียก็เสียไม่เสียก็เสียไม่ปีเตอร์ไม่ต้องเฮียพันเรามีสองคน อย่าเสียก็เสียอย่าไปคิดมากโอเคป่ะแท็กทองไม่มีคะแนนเว้ยที่คุณคิดมากคือแท็กเงินเว้ย
เอาแค่แท็กเทา
ไอ้เหี้ยกล่องดำไอ้เหี้ยสิบกล่องเราซื้อใหม่ได้กูบอกให้
โอเคแท็กเทาเพื่อบ้าน
ทำมาขนาดนี้แล้วไอ้กล่องเหี้ยกระโหลกไม่ได้จะบอกให้
โอเค
ไปดูในพุ่มนี้ดูในพุ่มนี้ดูในพุ่มนี้ พุ่มเหี้ยนั้นนะพุ่มนี้
ต้องหาตอนต้องหาเจอ
ผมขอกินข้าวแป๊บนึงผมขอกินข้าวแป๊บนึง
ไม่ต้องเซ็ตอะไรบาง
ไม่เอ้ยเฮียต้องกินข้าวถอยไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินไอ้เพื่อนขับเฮียขึ้นมากินบน ขึ้นมากิน ไปขึ้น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  ขึ้นขึ้นแล้วนั่งเอาเชื่อเอาสิเฮ้ยเฮียเฮ้ยโอเคกิน
ในพุ่มมีคนเฮ้ย
กิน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 
ใครอ่ะ
ฮัลโหล
อ๋อเพื่อนเรา
เขาเรียกประชุมเขาเรียกประชุม ตรงนู้นน่ะ
เอาก่อนค่อยประชุมเอาก่อน
แล้วเหลืองตอนนี้ครับเขาประกาศอะไรดิ เราเป็นคนเราเป็นคนฟังด้วยดิ
บนนู้นมีป่ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เนี่ยข้างบนนั้น
เราเป็นคนไม่ดื้อดิเราฟังถ้าเขาเรียกเราก็ฟัง อะ ฟัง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  บอสครับถ้าพีซีมาเดี๋ยวผมจะมานะครับ ฟังฟัง ฟัง ฟัง
เรียกอะไร แบ็คเรียกอะไร
สามสองเจ็ดครับ
เรียกช่างมาดิเรียกช่างมาเรียกช่างดิเรียกช่างเลยตรงนี้พอดีเลยเรียกช่างเลยซ่อม
แหละจะเล่นทีเผลอต้องเล่นกันแบบนี้แหละ
เออใช่ก็เราโดนก่อนก็ต้องแบบนี้วะ
จะเล่นกันแบบนี้ก็ต้องเล่นกันแบบนี้แหละ
ไอ้เหี้ยต้องเล่นกันทุกเหลี่ยมถูกป่ะไอ้เหี้ยต้องเล่นทุกเหลี่ยมก็อย่างเงี้ยบอกให้
เล่นเล่นกันทุกเล่นกันทุกช่องว่างอยู่แล้วก็เล่นกันแบบนี้แหละ
ไอ้เหี้ยก็เขาหัวช่องว่างมาเราก็หัวช่องว่างกลับไง
จะใส่กันทุกช่องว่างแล้วนี่
เฮ้ยคนที่ปล้นไปแล้วอย่าลืมเก็บรถแท็กรถ
เอามาเฮ้ยเออเก็บเก็บเก็บใส่รถไปเลยเก็บใส่รถไปเลยเก็บใส่รถไปเลยค่อยลงทีเดียว
หลงส่ง จี พี เอส มาหลงส่ง
เสียงปืนด้านหลังเสียงปืนด้านหลัง
ไปก่อนดิ
ไอ้ Bun Reuang
แล้วพี่ผมไปเคลียร์เพื่อนก่อนได้ไหมเพื่อนโดนตีอ่ะ
ขับนำเลยขับนำพี่เฉินขึ้นรถ
ขึ้นมาขึ้นมา จี พี เอส ผมไม่มี ผมไม่มี จี พี เอส ขอ จี พี เอส หน่อย
แบ็คขึ้นรถพี่
ขึ้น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 ใกล้ๆเดียนตรงไปเดี๋ยวขวาเจอ
ล้ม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 พอละล้ม
ไปหลงเล่นเลยไปหลงเล่น
ล้มล้มอย่าไม่ต้องยบล้ม ล้มล้ม ไม่ต้องรีบ
ถอย
เออได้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 
อ่าล้มอีกรอบไม่ล้มไม่ล้มน่วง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 เออเก็บ
แค่แหละเก็บ
ปล้นมาปล้น
เก็บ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 ปล้นมาเลยปล้นมาปล้นมาทีละคนปล้นมา
ไปเขาบอกหยุดแล้วไปหยุดหยุด
ไปโยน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 ไปโยนพอรวมรวมไปรวม
ไปไปไปหยุดก่อน
รวมรวม
ช่าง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 เข้ากระดาษเหลืองเลยช่าง
ช่างการเหลืองเลยครับ